พี่ชี่เลือกคนหงุดหงิดสุดได้
พี่เชีย
อืม
ไหม
คนที่น่าหงุดหงิดสุดเหรอ
เออแรชฟอร์ด
แรชฟอร์ดเหรอ
อืม
อืม
ก็ถูกเปลี่ยนออกใช่ไหมวันนี้
อืมก็มันบ่นจังหวะควรไปก็ไม่ไป
อืม
จังหวะควรจะไม่ไปก็จะไป
นั่นน่ะสิ
อ่าแต่แรชฟอร์ดเขาเคลียร์กันเร็วๆนะพี่จอม
เออ
อะไรนะ
เขาเคลียร์ปัญหาเร็วๆรักกันละ
อ๋อตอนนี้เขาเทนฮากเขาปล่อยแล้วพี่ชี่เพราะว่า
เหรอปล่อยละ
หลังจากที่โดนโดนจับได้ใช่ไหม
อ่า
ไปเมาไปปาร์ตี้แล้วไม่ได้ลงใช่ไหม
ผับไปผับเออ
ไม่ได้ลงแล้วไปทำท่านี้มีหญิงนั่งตักด้วยนะพี่ชี่
เออเออ
อย่างกับร้านเต็นท์รถ
เออ
ของลำเจียกเนี่ยไปทำอย่างเงี้ย
เอามีท่า
หรือหรือหรือว่าแรชฟอร์ด
มีรูปออกมาด้วยเหรอ
หรือว่าแรชฟอร์ดมันยอมขอโทษ
ไม่เขาปล่อยเลยเพราะว่าพอมันไปพอมันไป
ปล่อย
ปาร์ตี้อ่ะ
อืม
มันกลับมามันยิงเลย
อ่
อ๋อป
เออ
า
ล่อยปล่อย
ให้มันสบายใจไป อืมก็ถ้าผมเป็นโค้ชว่าเอามึงอยากทำอะไรมึงทำเลยเอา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 ที่สะดวกใจอ่ะ
หรือ
เหมือนครั้งที่แล้วไง
เอาที่มีความสุขอ่ะ
หรืออะไร
ที่มันที่มันตื่นสายไม่มา
มี
อืม
แล้วก็โดน drop อ่ะตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วอ่ะแรช
ตื่นสายอีกเหรอ ไอ้แรชฟอร์ดนี่มันมีปัญหาเรื่องวินัยเหรอหรือว่ามันแค่
แรชฟอร์ดมันเคยมามันเคยตื่นสายทีนึงแล้ว
ตื่นสายเหรอเออ
อืม
มันก็มาซ้อม
อ่าอ่า
มาประชุมทีมช้า
อืม
แล้วตอนนั้นมันกำลังแบบเหมือนจะดูดีมันก็ถูก
อืม
drop แล้ว
อ่
อืม
พอหลังจากนั้นมันก็กลับมาแล้วมันก็ยิงกระจายเลยตอนฤดูกาลที่
า
อืมอืมอืม
แล้วอ่ะ
ถ้างั้นก็ต้องทำงี้บ่อยๆแรชฟอร์ดอันนี้แนะนำ
อืม ทำงี้บ่อยๆให้มัน
ไปเที่ยว
ให้มันไม่กดดัน
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
<laughs> ผ่อนคลายไป
ให้มันผ่อนคลาย
เออ
เขาเป็นศิลปิน
ให้คน ให้คนอื่นไป
ฮะ
ติส
โฟกัสมันที่เรื่องนอกสนามเออไม่ได้โฟกัสว่ามันเอะอะจะเลี้ยงจะยิงอย่างเดียว
เออใช่ใช่ เออ หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่กับเสียงด่าเออทำอะไรให้โดนด่าเดี๋ยวกูจะ
อืมอืม
กลบเสียงด่า
ชอบโดนทัวร์ลงอะไรเงี้ย
ชอบโดนทัวร์ลง ชอบโดนทัวร์ลง